ไว้เกิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขัน เกิดใต้ธงไทยนั้น
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักชาติรักประชาธิปไตยถูกต้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ตามที่บอกไว้นะครับความจริงตั้งใจจะมาขึ้นเวทีตั้งแต่เมื่อวันที่8มีนาคมนะครับแต่ว่าวันนั้นพอดีเป็นตรงกับวันเกิดตัวเองและเป็นวันสตรีแห่งชาติด้วยนะครับทางเวทีก็บอกว่าอาจารย์จักรจะขึ้นไหมบอกอยากขึ้นครับแต่มีข้อกำหนดไว้ว่าเป็นวันสตรีอย่าด่าผู้หญิงนะใจคอไม่ดีเลยต้องขออนุญาตย้ายวัน ก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนเส้นทางเดินทางกลับไปกราบเท้าคุณแม่เพราะเป็นวันเกิดตัวเองนะครับถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สุดในวันที่กลับไปเจอคุณแม่อายุ87ปีและแม่ก็ยังให้พรเหมือนเดิมว่าสู้ต่อไปลูกเพื่อชัยชนะครับนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชะตาผม นะครับ เพิ่งจะมาเยี่ยมบ้านหลังนี้ครั้งแรก เห็นเวทีและยอมรับว่าตกใจ แต่นี่เป็นบทยืนยันว่าพวกเรายิ่งสู้ยิ่งสูงไว้ชีวิตยิ่งสู้ยิ่งสูง ไม่ได้สู้แล้วต่ำลง นี่ถ้าต่ออีก3 ปีขึ้นมาชั้น20เลยจะบอกให้ ไปเขมรมาครับก่อนไปเขมรก็ลงไปทัวร์ในภาคใต้นะครับ3 วันกับ4 จังหวัดตั้งแต่ไปลงที่ระนองพังงานครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีก็ไปและนี่ก็พอกลับจากเขมรปั๊บนะครับไปกราบเท้าคุณแม่เสร็จรุ่งขึ้นเมื่อวันที่9เพิ่งจะไปที่เกาะพะงันเพิ่งกลับมานะครับและเมื่อเช้าก็อยู่ที่นครสวรรค์แล้วก็กลับมานะครับแล้วก็มาเจอพี่น้องด้วยความคิดถึงจริงครับพี่น้องครับ เราคงต้องสู้ จนกว่ารัฐบาลที่สมควรจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้อย่างศิโรราบต้องสำนึกแล้วก็เดินออกไปจากเวทีทางการเมืองครับพี่น้องครับ หลายคนบอกอาจารย์จักรหายไปนาน สงสัยหนีไปสมัครเป็นสวแล้วมั้ง ยังครับยัง ผมเดินขึ้นมาบนเวทีด้วยความมุ่งมั่นเพื่อจะปฏิรูปประเทศไทย ผมก็จะเดินลงจากเวทีนี้เมื่อภารกิจผมเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้นครับรับรองครับครับ ต้องช่วยกันครับ ถ้าเราไม่สู้เราไม่ช่วยผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่มีวันเหลือประเทศที่เป็นความสงบสุขให้กับลูกหลานเราต่อไปในอนาคตนะครับพี่น้องครับเราต้องสู้จริงๆครับพี่น้อง ถ้าเรายอมรับสภาพสังคมที่เป็นอยู่แบบนี้เราจะต้องมีแต่รัฐบาลที่มีนโยบายหลักๆอยู่ประมาณ 6-7 ประการก็คือล้มเจ้าเผาห้าง จ้างยิงทิ้งเกษตรปฏิเสธอำนาจศาลผลาญทรัพยากรและสอนให้แยกประเทศครับพี่น้องครับ เรามาไล่ทีละประเด็น ถ้ารัฐบาลนี้ยังคงอยู่ก็ยังคงเข้าโจมตีและก็ใช้วิธีการทุกวิถีทางเพื่อล้มสถาบันกษัตริย์ของเรา อย่าปฏิเสธว่าเองไม่ได้ส่งเสริมอย่างที่เราเห็นกันนะครับ เด็กคนหนึ่งขึ้นเวทีเดียวกับรัฐบาลกับตัวรัฐมนตรีขึ้นมาด่ากษัตริย์ด่าสถาบันกษัตริย์ขึ้นเวทีเดียวกันแล้วบอกไม่รู้เรื่องได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่น้องครับ กระบวนการแบบนี้เรารับไม่ได้เพราะเมื่อกี้ท่านอาจารย์นันบอกไว้ชัดเจนนะครับประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรเราจำเป็นและมีความภาคภูมิใจในการมีสถาบันกษัตริย์ผู้ทรงคุณค่าและเป็นมิ่งขวัญของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับพี่น้องครับ ใน10ประเทศอาเซียนเหลืออยู่แค่2ประเทศที่มีคำว่าราชอาณาจักรคือไทยและกัมพูชาผมเพิ่งกลับมาจากกัมพูชา เพิ่งได้คุยกับคนกัมพูชา ถามคนเขมรว่าเฮ้ยถามจริงๆเถอะ มีข่าวว่าคนเขมรเนี่ย ถูกคนไทยบางกลุ่มจ้างมาแล้วมายิงคนไทยใช่ไหม คนเขมรตอบว่าไม่จริงครับยืนยัน คนเขมรบอกว่าเขมรไม่ทำอย่างนั้นยกเว้นพวกเหี้ยเท่านั้นครับที่ทำครับบอกครับ ชีวิตคนมันมีคุณค่า เราต้องปกป้องนั้นนอกจากจะมีการร่มเจ้ามันเผาห้างอย่างที่เราเห็นอยู่คนเผาห้างเผาบ้านเผาเมืองกับประสบความสำเร็จมีอำนาจหน้าที่อยู่ในบ้านอย่างมีความสุขอยู่ในประเทศนี้อย่างมีความสุขแต่คนที่รักในหลวงกลับถูกในประเทศกับอินเดียไงครับพี่น้องครับ คนที่รักสถาบัน คนที่ปกป้องสถาบัน กลับไม่มีแผ่นดินจะให้ยืนในประเทศไทยซึ่งเป็นแผ่นดินของพระองค์ แต่คนที่ออกมาทำลายออกมากล่าวให้ท่านเสียหายกลับมีที่ยืนอยู่แบบนี้พวกเรารับไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนของรัฐบาลเนี่ยทำไมนิยมกับไอ้เรื่องจุดจุดเผาเผาผมก็ไม่เข้าใจ เริ่มตั้งแต่เผายางรถยนต์ นำไปสู่การเผาเทียนเล่นไฟ แล้วตอนหลังได้ยินข่าวว่าหันมาเผาธูปจุดธูปหน้าศาลอีกแล้วผมไม่เข้าใจเลยนะมันเกิดอะไรขึ้น พยายามที่จะเผาห้างแล้วก็มีอำนาจขึ้นมาแล้วชอบอ้างชอบจ้างคนมายิง วันนี้เห็นชัดเจนนะครับการชุมนุมของเราอยู่อย่างสงบมาตลอดแต่วันคืนดีวันดีคืนดีวันชั่วคืนชั่วมันก็เอาระเบิดมายิงใส่พวกเราซึ่งเราอยู่อย่างสงบมานานแล้วหลายวันแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดขึ้นป้ายว่าต่อต้านรัฐบาลโกงต่อต้านคนโกงกลุ่มคนเสื้อแดงไปชุมนุมบอกให้เอาป้ายลงโรงพยาบาลเขาต่อต้านคนโกงถ้าพวกคุณไม่โกงคุณจะโวยวายดิ้นทำไมล่ะครับพี่น้องครับ เขาไม่ได้บอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์โกงเขาบอกว่ารัฐบาลโกงเขาต่อต้านเว้นแต่ว่ามึงโกงแล้วมึงเลยยอมรับ องค์กรจะขึ้นป้ายบอกว่าต่อต้านรัฐบาลโกงบอกห้ามเอาขึ้นหมายความว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องการให้ทุกหน่วยงานในประเทศไทยในส่วนราชการขึ้นป้ายว่าสนับสนุนรัฐบาลโกงใช่ไหมครับพี่น้องต้องการแบบนั้นใช่ไหม จ้างยิงอย่างนั้นอย่างนี้ ใช้การเจ็บปวดใช้การสูญเสียชีวิตเป็นสิ่งทำให้เราเกิดความกลัว แต่สุดท้ายเราก็ยังชุมนุมอยู่อย่างนี้เราก็ไม่ได้เกิดความกลัวเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมมึงกลับจากพะงัน ไปปราศัยที่พะงันมาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่เราเยอะแยะมากมายมาพูดคุยกัน เมื่อวานนี้พอเดินทางกลับมาปั๊บเมื่อเช้าไปบรรยายที่นครสวรรค์มีโทรศัพท์มาจากเพื่อนพ้องน้องพี่เราครับจากเชียงใหม่และอุดรบอกว่าไปแต่ภาคใต้เชิญอุดรกับเชียงใหม่มั่งได้ไหมว่างั้น ผมก็เลยถามว่าไปอุดรกับเชียงใหม่นี่ผมไปนี่ปลอดภัยนะ ผมไปได้แน่นะเขายืนยันมาได้รับรองไปได้แต่กลับได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งว่างั้น ไม่ต้องกลัวนะครับพี่น้องชาวอุดรและชาวเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวผมไปแน่ครับ ไปแน่ๆรับรองได้เพราะนี่คือแผ่นดินไทยยังไม่ได้แยกประเทศไม่ต้องทำวีซ่าเว้ย ต้องไปได้ดิมันแผ่นดินของคนไทยแผ่นดินของพี่น้องคนไทยคนเชียงใหม่ก็มาที่นี่ได้ทำไมคนที่นี่จะไปเชียงใหม่ไม่ได้ล่ะ เวทีสวนลุมไม่ได้บอกว่าคุณเฉลิมมาไม่ได้ก็มาสิไม่ได้ว่าอะไรมาเหอะ เวทีนี้ไม่ได้ติดป้ายบอกว่าจตุพรอย่ามามาเถอะเราต้อนรับต้อนรับจริงๆสัญญา แต่ที่นี่จะมีความสุขมากครับ ถ้าปูมาปูมานะ เป็นนายกถ้าคุณบอกว่าเป็นนายกของคนทั้งประเทศคุณก็ต้องไปได้ของทุกจังหวัดและทุกพื้นที่ในประเทศเพราะคุณบอกคุณเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่ใช่เหรอครับ คุณก็ต้องมาสิครับ พี่น้องเขาเดือดร้อนพี่น้องเขาชุมนุมประท้วงชาวนาเดือดร้อนคุณน่ะเป็นนายกก็ต้องไปพบเขาไม่ใช่ส่งคนที่ไม่รู้เรื่องไปพบกับเขาแล้วจะคุยกันรู้เรื่องได้อย่างไรนายกต้องกล้าสิครับ ประชาชนเขาเดือดร้อนแต่คุณไม่กล้ามาพบเขาถ้าเป็นงี้ก็ออกไปเถอะครับง่ายนิดเดียวก็ออกไปเท่านั้นเอง นอกจากเลยครับลมเจ้าเผาห้างนะครับจ้างยิงทิ้งเกษตรเห็นไหมครับเขาทิ้งการเกษตรหมดเลย ฐานเสียงก็มาจากเกษตรกรชาวนาหลอกล่อชาวนาให้ปลูกข้าวบอกว่าได้ 15,000 บาทชาวนาก็เชื่อแล้วทำตามสุดท้ายได้อะไรครับกระดาษแผ่นเดียวคือใบประทวนเท่านั้นเองแหละครับพี่น้องครับ พอเขาออกมาทวงสิทธิของเขาในฐานะเป็นเจ้าหนี้ คนของพวกคุณนี่แหละครับที่มาบอกว่าชาวนาปลอม ไอ้ที่บอกชาวนาปลอมเนี่ยช่วยเอาแก้มมาลูบฝ่าเท้าได้ไหมจะได้รู้ว่ามันกระด้างขนาดไหน ชาวนาก็ทำนาฝ่าเท้าด้านฝ่ามือด้านถ้าอยากรู้ว่าใช่หรือไม่เอาแก้มมารอรับฝ่าเท้าจะได้รู้จะได้รู้ อะไรก็ปลอมอะไรก็ปลอมเหนื่อยนะเว้ยไอ้คำว่าปลอมๆเนี่ย ใบประทวนปลอมชาวนาปลอมตำรวจปลอมปลอมมันหมดแม้กระทั่งนายกก็ปลอม ไม่ตกลงประเทศนี้อยู่กันอย่างปลอมๆไง อะไรก็ปลอมหมด TM79 ของจริงจะบ้าไง โยนแบบปลอมๆมั่งได้ไหม เห็นมาทีไรจริงทุกทีเลยอ่ะ เห็นไหมครับนี่คือทิ้งชาวเกษตรแล้วก็เดือดร้อนไปตามๆกันผมบอกเลยครับณวันนี้ชาวนาเดือดร้อนต่อให้แก้ปัญหาชาวนาได้อีกไม่กี่วันชาวสวนยางก็จะมาเชื่อผมเถอะ ยางกิโลละ47 บาท จะให้ทำยังไง ผมถึงบอกพี่น้องชาวใต้ว่ายางน่ะหยุดกรีดเถอะมาเป่านกหวีดที่สวนลุมมา กรีดทำไมมันเมื่อย ปล่อยไม่ไว้นั่นแหละให้มันพักบ้าง มาลุยที่กันดีกว่า ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยหมดเรื่องหมดราวเลยครับเสียเวลาฮะ มันถึงเวลาจริงๆแล้วต่อให้แก้ปัญหาเรื่องยางพาราได้เดี๋ยวอ้อยกับมันสำปะหลังมันก็มาอีกเชื่อนะครับพี่น้องครับ ทำไม่เป็นก็ลาออกไปเหอะ มันไม่ได้ยากอะไรลาออกไป ไม่ต้องกลัวไม่มีใครเป็นรัฐบาลผมเป็นเอง มันยุ่งอะไรนักกันหนาในประเทศไทยเนี่ยฮะ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย ลองออกไปก่อนสิแล้วจะได้รู้มันเป็นยังไง อย่ามาอ้างว่าเป็นไปไม่ได้ลองออกดูลองก็ได้ลองเขียนใบลาออกลองดูเอาลองดูเอา ชอบอ้างว่าถอยสุดแล้วถอยสุดแล้วยังไม่เห็นถอยเลยเห็นเดินหน้าลุยเอาลุยเอาลุยเอา ผมไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรของเขา ปูครับ ขออนุญาตพูดถึงปูจริงๆนะ บางครั้งน่ะ ปูต้องเข้มแข็งจริงๆแล้วจงคิดว่าคนที่อยู่ข้างๆปูเขาไม่ให้ปูออกเนี่ยเพราะเขาต้องการตำแหน่งอยู่ไงปูเข้าใจไหม ออกเถอะครับเพื่อศักดิ์ศรีและเกียรติยศของวงตระกูลลาออกเถอะครับปูครับ ไอ้คนที่ยุบอกอย่าลาออกอย่าลาออกเพราะว่าถ้าลาออกปั๊บมันตกจากตำแหน่งรัฐมนตรีไงมันก็เลยยุให้อยู่ต่อไงครับพี่น้องครับ อ้างเกษตรแต่ไม่เคยช่วยชาวเกษตร ชาวเกษตรด้วยความยากลำบากเงินเขาไม่มีคือไม่มี ชาวนาไม่มีตังค์คือไม่มีตังค์แล้วไหนจะเปิดเทอมต้องใช้เงินใช้ทองอีกมากมายผูกคอตายเสียชีวิตตายไปตั้งกี่คนละยังไม่สำนึกอีกเหรอรัฐบาล แล้วมาใส่ความหาว่าพวกเรา ทำให้ธนาคารจ่ายเงินไม่ได้ปิดสวนราชการอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกว่าโครงการเขาจะทำให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้แต่เราไปทำให้ชาวนาลำบาก ไม่จริงครับ ที่ชาวนาวันนี้ลืมตาได้ก็เพราะว่าเขาหลับตาไม่ลงจริงๆครับนอนตายตาไม่หลับครับพี่น้องครับ เพราะตายไปหนี้สินก็ยังคงอยู่ บอกถึงชาวนานะครับอย่าคิดสั้นแบบนั้นครับ อย่าคิดว่าจะฆ่าตัวตายตัดสินใจออกจากบ้านมาลุมพินีกับเราดีกว่าครับพี่น้องครับ รับรองมีข้าวกิน มีM100ดื่มด้วยนะจะบอกให้ เห็นวันนี้บริจาค M100 M150 ต้องหลายพันนะ มาเลย มาเลยครับมาช่วยกัน นั้นเขาทิ้งเกษตรและอะไรครับปฏิเสธอำนาจศาล ถ้าศาลตัดสินคดีความอะไรไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองก็บอกว่าอะไรครับศาลสองมาตรฐาน